ที่อำนาจทั้งหมดของความเป็นพระเจ้าอยู่ในท่านไงเขยมาดูซาจิวังนียเพี่ยนุกูดีแน่นกว่าจุลูมิชิไอ้ที่อำนาจทั้งหมดอยู่ในท่านลูกคนแรกว่าจุลนว่าบาอุสาบจิว่าพัก,กเพี้อนเลยถ้าวันนี้ท่านเป็นลูกพระเจ้าและเป็นพระกายของ,ร,งอาาร้องยี่ในลูซาจาพิรอัตุซาโคอยู่พิโรอย่าถูกคำสอนคำโน้มน้าวหลอกว่าคุณจะต้องไปอยู่ใต้อำนาจบางสิ่งบางอย่างไม่ว่คนไหนคุณจะมีอำนาจหนือเขา

พระรามมาผาดันมนะกวาจะมาอุษาจินกจะมาอุาถมว่าถวมหวามาอีถวมงว่าเราเชื่อพระเจ้าองคเดียวกันไหมเอาเชิดชาถือว่าไม่ได้จีอย่างงอพระเจ้าของผมมันดูใหญ่กว่าพระเจ้าของพี่น้องไหมว่าอุาว่าคณแรจะน่าคแรจะเปสมศรกันะความจริงคือว่าเรามีพระเจ้าเดียวชิดชูมาพานดยอุายถกว่าจ้าพี่ชาจเดียวในทไอ้มาพูดการจำม่มันยุตไปสุข่าจอมมายาเพราะเขาว่าคิดลคริสต์แต่ว่าพูดถูกจำไว้พูด คิดไปมาสบสาเกี่ยวกับสถาบันที่กุศลอติดคุกก็ไม่หมนะสบสถกอยู่สปักวันิยมหรือ i n ล่าตนั่ผู้เดียวที่้รับการจำทั้งหมดจากบิดาที่มาก็ถือสบไปสืบถึงว่ารก็าสาก่ั้งการเจอม่หมูายาลม อากบสิอยู่ในคุณนูคุณแน่กว่าโจเลยิเมื่อคุณืรอได้เชื่อฟังคเจ้าการเจิมจะไหลออกมาผ่านคุณอาจจะมาบุ๊บูคุณแน่กว่าจอมนิัลนั้นสูซาตตุกที่ชื่อมตืตืพเจาเป็นญาชกการเจิมจอยู่แบบนั้นูคุณแน่กว่าดูลาดปสิดลาปลาไิสิอานความศรทที่คุณได้เชื่อฟังส่งเสียของพระเจ้าเอกุมาญญาลดูลาดาเบตัญญานูกาอะลเบูกษาหงุ่งกาณนันมากุมารกเนี่ยกับชุี่มากรุ่นดูลาไปสินี่ 目光处处体现我们中华的你这是社会里面有虐待、有酷、有穷的。明天都想干嘛？你啥德行？妈过去买点小干嘛嫖酒？我们他妈的去！我,的我的不觉得有困难。呀，吃饭嘛；吃饭穷，六块钱，两块钱都不